ตอนนี้ผมเกิดปัญหาครับ จำได้ไหมครั้งที่แล้วแบบว่าให้ระบบมันสร้าง support ให้เอง ผมก็เลยเข้าไปปรับให้ support มันแกะออกง่ายๆ แต่พอให้ support แกะออกง่ายๆ แล้วเราตั้งค่า support เองอย่างเงี้ย เนี่ยตั้งค่า support เอง มีไม่กี่ตัว 5 ตัวใช่ไหม พอมันปริ้นไปปุ๊บ มันออกง่าย มันก็หลุดง่ายอะ มันก็เลยงานก็เสีย ผมเลยเข้าไปตั้งระบบ ให้มันแบบ แค่แกนเดียวแกะออกโคตรยากอะ เอาแบบว่าต้องแทบเอามีดมาเฉือนเฉือนเฉือนกันเลย ตอนนี้ให้ระบบทำ support ให้ ผมไม่ปรับให้มันแกะง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเราสร้าง support เองไปตั้งระบบใน support เนี่ย ตั้งระบบใน support ให้มันแกะโคตรยาก ให้แบบว่าแกนเดียวแทบกระดิกไม่ได้เลย แบบว่าเหนียวแบบติดตัวงานแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย โอเคครับ เผื่อบทความนี้เป็นแก้ปัญหาอะไรให้เด็กๆนะ ถ้าคอมสร้าง support ให้เรา เราไปตั้งระบบให้มันแกะได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเราสร้าง support เอง ควรให้ support แกะออกให้โคตรยาก ให้มันกระดิกไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> แล้วผมก็จะเข้าไปเจาะ support อีก ดูแต่ละตัว โอ้โห ตัวหนังสืออะไรวุ่นวายหมดเลย ค่าคำนวณ โอเคครับ แต่ผมก็ปรับแล้ว จะแกะง่ายแกะยากอะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมโอเค เซฟงานไปปริ้นกัน โอเคครับ